มาค่ะท่านผู้ชม มาทำอาหารนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากจะกินมาม่านะคะ มาม่า เขาเรียกว่า อาหารประเภทเส้นเนาะ วันนี้ก็อยากจะทานอาหารประเภทเส้น แล้วก็จะได้เก็บหลักกิโลนิดๆหน่อยๆไปนะคะท่านผู้ชม เขาเรียกว่าเก็บหลักกิโล ขึ้นไลฟ์เก็บหลักกิโล เก็บหลังคา เก็บทุกอย่าง โอ้ย ดีใจจังเลย มีท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว 1 ล้านดวงตา โอ้ย ดีใจมาก ไม่คิดว่าท่านผู้ชมจะเข้ามาเร็วขนาดนี้ อย่าเพิ่งไปนะคะ มารอกินมาม่าด้วยกัน ไม่ใช่มาม่าหรอก บะหมี่ บะหมี่ เราพูดผิด มาม่ามันเป็นยี่ห้อเนาะ 1 ล้านดวงตานะคะ ขณะนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ โอ้ย ไปแล้ว พอบอกว่าอย่าลืมกดติดตาม นี่นะคะ เขาเรียกว่า อันนี้มาจากประเทศเวียดนามนะคะ เป็นบะหมี่ของเวียดนาม สินค้าเวียดนามก็จะได้ขายดิบขายดีอยู่นะคะที่นี่ พวกอาหารการกินเขาก็รู้สึกว่าจะมาแรงเหมือนกันเนาะ กำลังทำนะคะ ตอนนี้ก่อนที่จะไปกิน นี่มีน้ำซุปด้วย เขาเรียกว่ากระเทียมเจียวนะคะนี่ ยังไม่มีท่านผู้ชมเข้ามา ถ้าว่างๆก็เข้ามาได้นะคะ อุ้ย 1 ล้านดวงตา ดีใจจัง กำลังจะต้มบะหมี่นะคะ ต้มก๋วยเตี๋ยว ต้มก๋วยเตี๋ยว ไปซื้อมาจาก เขาเรียกว่าจากเวียดนามเนาะ วันนี้ลองกินก๋วยเตี๋ยวเวียดนามดู ก็เป็นการเก็บหลักกิโลแล้วก็เก็บหลังคานะคะท่านผู้ชม เพิ่มหลังคาได้นะคะ รับบริจาคหลังคา แล้วก็รับบริจาคไอชั่วโมงเนาะ ชั่วโมง ตอนนี้ท่านผู้ชมก็ยังไม่เข้ามา อุ้ยเข้ามา1 ล้านดวงตา เดี๋ยวไปหยิบช้อนก่อนนะคะ หยิบช้อนก่อน หยิบช้อนก่อน เดี๋ยวกลับไปนะคะ เขาเรียกว่าเก็บหลักกิโลนะคะ เก็บหลักกิโลหอมอยู่นะคะ น่าจะอร่อยอยู่ เดี๋ยวชิมน้ำซุปมันก่อนว่ามันเป็นยังไง อร่อยถูกใจไหมโอ้โหก๋วยเตี๋ยวเวียดนามอร่อยมาก อุ้ยอร่อยสุดๆแต่เราต้องเติมพริกเติมน้ำตาลลงไปอีก เติมพริกเติมน้ำตาล แล้วก็ทานได้เลย โอ้ยน้ำส้มน้ำส้ม น้ำส้มนะคะ น้ำส้มน้ำส้ม ขอบคุณแฟนๆ โอ้ขออนุญาตหยิบของตรงนี้นะคะ อุ้ยขอบคุณแฟนๆที่ยังเหนียวแน่นมารับชมครูชยาพาเพลิน มันคล้ายมาม่าบ้านเราไหมคะ อุ้ยมันเป็นเส้นของมันเป็นคล้ายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็อร่อยดีแต่เราจะต้องเติมขอบพระคุณนะคะ แต่เราจะต้องเติมเครื่องปรุงลงไปประเภทน้ำส้มแล้วก็น้ำตาลแล้วก็พริกนะคะ อันอื่นก็อร่อยมากแล้วอุ้ยขอบพระคุณ3 ล้านดวงตานะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูเพื่อนๆอยู่นะคะ ขอบพระคุณนะคะเนี่ยเติมน้ำส้มลงไปก่อนนะคะ อันดับแรกแล้วก็มาที่พริก พริกนะคะพริก พริกใส่เยอะเลย พริกเสร็จแล้วก็มาที่น้ำตาลนะคะ น้ำตาล เขาให้กระเทียมเจียวมาค่อนข้างเยอะ มันก็เลยอร่อย ขอให้มันมีกระเทียมเจียวเนาะ มันจะอร่อยมาก <laughs> น้ำมันจะค่อนข้างจะนัวๆ นะคะ นัวๆ ชอบมากเลย นี่นะคะ เทใส่อันนี้แล้ว เดี๋ยวก็จะไปนั่งแล้วนะคะท่านผู้ชม ขอบพระคุณมากนะคะที่ทักทายเข้ามา นี่นะคะ กำลังหยิบอันนี้ขึ้นมาอ่าน ถ้าไม่หยิบอันใหญ่มันก็จะมองไม่เห็นนะคะ ก็เลยไม่ได้อ่านเนาะ ต้องใช้อันใหญ่เข้ามา 2 ล้านดวงตา ครูจัญญาพาเพลินนะคะ ครูจัญญาพาเพลิน เหมือนข้าวเปียกอุบล ใส่หมูยอไปด้วยไหมคะ <laughs> อันนี้อยู่ออสเตรเลียนะคะ มันก็เลยแบบมันจะไม่มี อยู่ออสเตรเลียนะคะ โอ้ มาเจอคุณครูใช่ไหม เดี๋ยวจะเข้าไปดูช่องอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามานั่งก่อน เดี๋ยวจะเข้าไปดูช่องครูจัญญาอยู่นะคะ ได้ลงวิดีโอไว้แล้ว แล้วก็มีอยู่สี่ซับสไครเบอร์นะคะ เดี๋ยวเผื่ออยากจะสร้างช่องเนาะ กดติดตามแล้วนะคะ กดติดตามด้วย กด เอ้า อุ้ย เรานึกว่าเราอันนั้น กด โอ้ ใช่ กดติดตามด้วยช่องนี้ มีสองช่องด้วยกัน ขอบคุณค่ะนะคะ กดติดตามด้วยครูศรีนะคะ ครูศรี <laughs> ขอบพระคุณนะคะ จันยาพาเพลิน อันนี้ก็บุญญาภาพาเพลินนะคะ บางทีก็พา เขาเรียกว่าพาท่านผู้ชมเพลินอยู่มั้ง เพราะว่าอยากจะเต้นก็เต้น อยากจะออกกำลังกายก็ออกนะคะท่านผู้ชม เราก็มี เขาเรียกว่ามันมีไอ้สไตล์ของใครของเราเนาะ ตอนนี้เหลืออยู่ 1 ล้านดวงตา ท่านผู้ชมก็จะมาเร็วไปเร็ว ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าหากว่างก็เข้ามา ถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไร นี่นะคะก็มาวางตรงนี้แล้ว เพื่อที่ว่าจะนั่งกิน เขาเรียกว่าเก็บหลังคา เก็บกิจกรรม ป้าสุชาแนล ขอบคุณเข้ามานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ป้าสุชาแนลเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ วันนี้ก็ 2 ทุ่ม 15 นาทีแล้วอยู่ที่นี่ ระหว่างทานถ้าเป็นไปได้ให้ช่วยเล่าถึงได้มาออสเตรเลียได้อย่างไรคะ <laughs> อร่อยมากนะคะ ป้าสุชาแนลนะคะ <laughs> ตอบ ป้าสุชาแนลตอบ มี <laughs> ก็พอดีรู้จักกับพ่อใหญ่ฝรั่งเมื่อ 19 ปีที่แล้ว คงจะถึง 19 ปีแล้วแหละ รู้จักกันก่อนที่จะอยู่ด้วยกันประมาณ 3 เดือนนะคะ คือตอนแรกแกก็ไปเที่ยวขอนแก่นเนาะ ด้วยความที่ว่าเราก็เป็นครูนะคะ เราก็เป็นครูอยู่แล้ว ก็เวลาเห็นฝรั่งตอนเรียนหนังสือหรืออะไรอย่างนี้ เพราะว่าเรียนเอกภาษาอังกฤษ ก็มักจะทักทายฝรั่งอยู่แล้วเนาะ อันนี้แกก็ต้องการความ พ่อใหญ่ฝรั่งนี้แกก็ต้องการความช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ หมายถึงว่าแกจะถามเส้นทางอะไรอย่างนี้ ก็เลยได้คุยกัน พอได้คุยกันก็ เราก็เลยบอกว่า เออ พอดีมันบังเอิญความที่ว่าเราจะได้ทำความรู้จักกันเนาะ แกถามว่าโรงแรมอะ มันพอที่จะมีโรงแรมดีๆ ให้เขาได้พักไหม เขามาจากจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อที่ว่าจะมาเที่ยวในตัวขอนแก่น เพื่อที่จะกลับ ก่อนกลับออสเตรเลีย แต่เขาไปอยู่เชียงใหม่นะ อยู่มาเป็น 2 เดือนกว่าแล้ว อร่อย แล้วทีนี้ก็เลยได้คุยกัน พอได้คุยกันนี่ เราก็เลยบอกว่า เออ เดี๋ยวฉันจะ ฉันน่ะ คุยกันแล้วก็ให้เบอร์โทรเขาด้วยเนาะ คุยกันก็ให้เบอร์โทรเขา แล้วก็เวลาคุยกันเราก็มีโอกาสที่จะคุยว่า เออ ฉันเองไม่ได้อยู่ ฉันยุ่งนะ เพราะว่าช่วงนี้ฉันจะขนของ เพราะว่าสามีเสียเนาะ สามีตาย คือถ้าพูดถึงเราก็กลัวท่านผู้ชม เวลาแฟนเสียนี่เราก็ คือถึงแม้รักกันแค่ไหนมันก็กลัว ก็ตายมา 3-4 เดือนแล้ว แต่ช่วงที่ว่าเราอยู่บ้านหลังนั้นได้ ก็คือมีลูกสาวอยู่ด้วย แต่พอลูกสาวเขาจะไปเรียนต่อที่อื่นน่ะ เราก็เลยต้องการที่จะย้ายบ้าน ก็เลยเล่าให้เขาฟังว่า ตอนนี้ฉันก็ยุ่งไม่ค่อยที่จะได้คุยกับคุณสักเท่าไหร่ เพราะว่าฉันจะต้องขนของ ก็เลย แล้ว โอ้ย แมลงวัน แล้วเขาก็เลย ฉันจะไม่ค่อยคุยกับคุณนะ อะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันต้องขนของขนอะไรอย่างนี้ เราก็ไม่อยากจะให้ จริงๆ แล้วไม่อยากจะให้เขาไปช่วยขนของ เพราะว่าชาวบ้านเขาก็จะว่า เออ สามีเพิ่งตาย เพิ่งเสียชีวิตไป คือคนเรายังเสียชีวิตไม่ถึงปีนะท่านผู้ชม ก็จะมีผู้ชายโดยที่ว่า คือพ่อใหญ่ฝรั่งนี่แกก็โสดเหมือนกัน ลืมพูด พูดแต่ว่าตัวเองโสด <laughs> เพราะว่าสามีเสียเนาะ เราก็ไม่อยากให้แกไปช่วยขนของหรอก แต่แกก็พยายามที่จะถามว่าตรงสถานที่ที่จะไป ที่เราอยู่น่ะคือที่ไหน เพราะว่าแกก็จะไปช่วยขนของ เราก็เลยจำเป็นต้องบอกเนาะ บอกก็เลยได้ช่วยกันขนของขนอะไรอย่างนี้ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดที่จะมีแกเป็นแฟนหรอก แต่สุดท้ายเราก็ต่างคนต่างโสด เราก็เปิดใจนะคะ เปิดใจแล้วก็ให้แก ในเมื่อเราจะคบหากันเป็นแฟน เพราะว่ามันไหนๆ เราก็โสดอยู่แล้วเนาะ เราก็ให้แกไปอันนี้นะคะ ไปตรวจเลือดนะคะ เพราะว่าถ้าเราเห็นฝรั่งเราก็กลัวเนาะ กลัวการที่เผื่อเขา มันยิ่งเป็นโรคเอดส์ โรค อะไรนะ HIV หรือว่า เออ HIV เด้เนาะ นั่นแหละ เราก็กลัว